หม้องจั่งซี้มีอยู่สามหม้องบ่
สองหม้องสามหม้อง
หนูว่ามีสามหม้องเดะ แม่นบ่วะ
บ่แม่นหม้องชมวิวเด้
หม้องจุดชมวิวยังผ่านไปแล้ว หม้องที่แรก
ทันได้ผ่านจักหม้อง ทันได้ฮอดหม้องชมวิว
หม้องหั้น เฮาหม้องหั้น ทันได้ฮอดหม้องอันทางหลวง หม้องห้องน้ำน่ะ ฮอดหม้องหั้นแล้วจั่งค่อยมาอันนั้น ใส่เกียร์ต่ำนะคะ หม้องที่หนูว่าเหลียวเห็นอยู่ไกลๆ หม้องหนูย้านแหม
บ่ทันได้ฮอด
เออ นั่นล่ะ มันซะก่อนจั่งค่อยมาฮอดหม้องหั้น เฮาไปจอดเข้าห้องน้ำ โอ้ย โอ้
เฮ็ดแบบบ่บดเด้อตัวนี้
ซ่อมยากอยู่แล้ว อย่าประมาท ค่อยๆ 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 โอ้ย ได้พอ 2 กิโลไป ลงลาดชัน 3 กิโลนั่นได้พอ 2 กิโลไป ห่างจากตัวจังหวัดหลายไกลคักเนาะ
ต้องตั้งเป็นจังหวัดใหม่เบิ่ง
แม่น สมควรที่สิเป็น
จังหวัดแม่สอดเบิ่งเด้อ
สมควรที่สิเป็นจังหวัดใหม่ จังหวัดอุ้มผางไปเลย
แม่สอด อำเภอแม่ระมาด อำเภออิหยัง ฟังทางนี้ ทางสองยางมาขึ้นแม่สอดเบิด อุ้มผางหมดเลย
ไกลคัก ไกลจากจังหวัดตากคัก อาจสิได้ 2 กิโลแล้วมั้ง
กิโลกว่าแล้ว
ทันได้ถึง 2 ติ
2 กว่าแล้ว
ติ น้อยอีหยัง ค่อยๆ ค่อยๆ โอ้ย ขึ้นก็ อุ้ย ก็เกินไปดอกเว้ย แล้ว เยือนแน่แล้วติบาดนี้
แม่กองน้อย แม่กองใหญ่ เอ้ย กองน้อยติ ไหนพ่อรอดนี่
โอ้ย ป๊าด สวยขนาดนี้แล้วนะนี่ เดี๋ยวนี้บ่าย 1 52 นาที หมอกมันเต็มภูอยู่ ต้นอิหยังคือดอกงามแท้ ดอกคือใบ ด่านตรวจ เขาบ่ฮอซ่าเฮาดอก ไปโลด อ้าย แต่ละคนก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์หันหลังใส่เซย อ้ายหนึ่งหันหน้ามาอยู่แต่บ่เงย อันหนึ่ง โอ้ มันหันหน้าไปคนละทาง ลืม อ้ายหนึ่งก็ทางฝั่งทางนั้น แม่นหยังนี่ นี่ ยามคือเขา แต่กี้บ้านเฮาเอิ้นถุงสมุด จุดพักรถ บ่จอดติ แวะลงจอดกินข้าวกินน้ำสักคราว เข้าห้องน้ำห้องในสักก่อนเนาะค่ะเนาะ จอดชมวิวทิวทัศน์จักคราวก่อน ป๊าด เบิ่งหมอก มีความชุ่มชื้น เป็นเย็นๆ เป็นซุ่มๆ เสยนี่ ป๊าด สังเกตพื้น พื้นยังเปียกเสยอยู่ ข้าวกินน้ำแล้วก็ออกเดินทางต่อจ้ะ อันนี้ เออว่ะ ปื๊ด เบิ่งชี้ฟ้าพี่น้องนี่ ชี้ฟ้า ชี้ฟ้า ชี้ฟ้าเด้นั่นน่ะ บ่แม่นหมอก
ไม้กะหล่ำ มันแปลงมัน
ทางก็พอทาง
ดอกไม้ เครื่องไม้ มองอย่างไรสัก
มันอยู่ทางสัน อยู่ทางหลังเขาเลยนี่ ของเขาอยู่ หลังเขาคักๆ เลยเนี่ย สีฟ้าเด้อนั่นพี่น้อง บ่แม่นหมอกเด้อนั่นน่ะ แล่นอยู่เทิงหลังเขา เอ้า ค่อยๆ ค่อยๆ นี่หม่องเหลียวขึ้นมาเห็นสูงบักคักๆ แม่นบ่ ที่หนูว่ามันเขาเฮ็ดเดิ่นอีหยังไว้อยู่เทิงๆ ผู้ใดไปเฮ็ดหยังไว้ บ่ได้แท้มัน อ๋อ นี่ติจุดชมวิว จอดได้แม่นบ่
ได้ กว้างไว้
เออ ว้าว เบิ่งเอาพี่น้องค่ะ จุดชมวิวนะคะ อยู่ข้างล่างเหลียวลงมา โอ้ย พี่น้อง สังเกตทาง สังเกตทาง อาจสิเห็นบ่ได้ชัดเนาะ ทาง
โอ้ ไปเนาะ โอ้ แล่นขึ้นภูพุ้น ข้างหน้าพุ้นพี่น้อง ไกลพี่น้อง
โอ้ย
พุ้นน่ะ
เบิ่งทาง
ถามว่ามันไกลบ่ มันแล่นวนซื่อๆ เด้ แล่นวนภูเขา แล่นวนภูเขา วนไปวนมาซื่อ เลยไปฮอดไสบ่เป็น ขึ้นเขาลูกนั่น ขึ้นเขาลูก
หนาวนะคะ หม่องนี้หนาวเลย เบิ่งขี้ฟ้าแล่น สังเกตเบิ่งขี้ฟ้า ทางนี่สิโค้งมา โค้งมาหม่องหั้น หม่องหั้น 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 พู้นไกลๆ อีกนะคะ เอ้ย